สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Mi More วันนี้เราก็อยู่กันกับอีก episode ของ Smart Home นะครับ แต่ว่าจะเป็น Apple HomeKit นั่นเองก็ผมมี gadget Xiaomi ตัวหนึ่งอยู่แล้ว ที่ใช้มานานมากๆ แต่มันก็รองรับ Apple HomeKit ด้วยนะครับผมวันนี้ก็เลยอยากจะเอามาลองใช้ดูนี่ครับผม มันก็จะมีข้างล่างนี้เลย Apple HomeKit ก็คือตัวนี้จะเป็น Xiaomi Bed Lamp สอง นั่นเอง ก็มันจะมีตัวรหัส คิว อาร์ Code อยู่ข้างใต้เลยนะครับ ตรงนี้
Okay.
ชวบอันนี้ก็จะเป็นใบสินค้าของเขานะครับ อันนี้ก็จะเป็นแอป Mi Home อยู่ข้างบน ส่วนไอที่ คิว อาร์ Code Scan เนี่ยอยู่ข้างล่าง ตัวกล่องเขาก็จะไม่มีนะครับผม เผื่อเพื่อนๆทำหายไปแล้วเนี่ย ก็สามารถดูได้ใต้ผลิตภัณฑ์เลย ดูกันดีกว่าว่า setup ยังไง แล้วก็เอามาใช้กับ Apple HomeKit ยังไงนะผม อันนี้ก็จะเป็นบ้าน Apple HomeKit ของผมเอง ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ดูคลิปแรกเนี่ย ผมก็จะมีติดตั้ง Aqara Gateway นะครับ นี่ใช้งานได้ดีมากๆเลยนะ แค่ตัวเดียวก็ใช้ฟังก์ชันได้โคตรเยอะเลย คือตอนนี้ผมยังไม่มีเซ็นเซอร์แต่ละตัวเลยนะ เดี๋ยวจะเอามาติดตั้งบ้านนี้ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตัวนี้ดีกว่า คือผมมีอยู่แล้วก็เลยอยากเอามาลองเล่นก่อนเลย ซึ่งตัวเนี้ยมันไม่จำเป็นจะต้องไปยกเลิกการเชื่อมต่อ หรือว่าต้องรีเซ็ตอุปกรณ์จากแอป Mi Home นะ คือผมได้ลองไปนิดนึงแล้ว ก็คือมันสามารถเชื่อมต่อกับไอตัว Apple HomeKit ได้เลย เดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยดีกว่า เดี๋ยวเอาน้องไปไว้อีกห้องนึงก่อน อืม อันนี้ก็ไม่จำเป็นต้องใช้หัวแปรงเสียบปุ๊บได้เลย อ้าวติดเลย ปิดไปก่อนนะครับ โอเค มาดูภายในแอปกันก่อนดีกว่า ก่อนจะไปใช้งานขอบันทึกหน้าจอสักครู่ครับผม บันทึกหน้าจอเรียบร้อยครับผม เราก็เข้ามาในบ้านเลยก็คือ Apple HomeKit นั่นเอง ซึ่งตอนนี้ผมก็มีแค่ตัว
Okay.
Gateway อยู่ตรงนี้ นี่ อันนี้เลย อ่า โอเค เดี๋ยวเราค่อยมาเล่น เรามาดูตัว Mi Bed Lamp กันเลยดีกว่าว่ามันใช้งานยังไงนะผม ก่อนอื่นก็กดขวาบนเครื่องหมายบวกเนี่ย เราก็เพิ่มอุปกรณ์ไป นี่สแกน คิว อาร์ Code ก่อน เดี๋ยวขอปิดแป๊บหนึ่ง หลังจากที่เราสแกน คิว อาร์ Code เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะได้ Mi Bed Lamp สอง ขึ้นมาตรงนี้เลย นี่สามารถกดเปิดปิด อ้าว เดี๋ยว ขอบันทึกหน้าจอก่อนเผื่อใครไม่เห็น โอเค อันนี้ก็เดี๋ยวกดเปิดปิดให้ดูอีกรอบนี่ แล้วภายในแอปเนี่ยก็สามารถเข้าไปเลือกสีได้นะครับ เอาเป็นสีฟ้าแล้วกัน แล้วก็ความสว่างตรงนี้ก็สามารถเลื่อนขึ้นลงได้ปกติเลย
Okay.
มาลองดูซีนที่เราสร้างไว้ตะกี้นะครับผมก็อรุณสวัสดิ์นี่ ไอตัวนี้มันก็จะติดด้วยนะครับ เพราะว่าเราสร้างเป็นซีนเดียวกัน ออกจากบ้านชวบ อ่ะไฟก็จะดับลงกลับบ้าน แล้วก็ราตรีสวัสดิ์ เรียบร้อยครับ อันนี้ก็จะเป็น automation คร่าวๆของเจ้าตัว Apple HomeKit เลย ซึ่งมันก็จะยังไม่มีการทำงานอัตโนมัติใช่ไหม อันนี้ผมนั่งจิ้มเอา เพราะตอนนี้ผมก็ไม่มี Apple ที วี กับ HomePod หรือแท็บเล็ตอะไรอย่างนี้ใช่ไหม แต่ปกติแล้วเนี่ยเราต้องมีพวกเซ็นเซอร์ต่างๆ เดี๋ยวรอติดตามชมคลิปหน้าเลยดีกว่า เพราะว่าตอนนี้ยังไม่ได้ติดตั้งอะไรเลยใช่ไหม มาเดี๋ยวลองให้ดูอีกรอบหนึ่งก็นี่ Aqara Gateway ตรงนี้ที่ผมติดตั้งไปแล้ว ก็สามารถมาเล่นเสียงตรงนี้ได้ หรือว่าอรุณสวัสดิ์ชึบ แล้วก็ออกจากบ้าน อ่ะออกจากบ้านเดี๋ยวเรามาดูซีนข้างในสิ โอเค อ่ะมันก็จะประมาณนี้นะครับผมกลับบ้าน ไฟก็ติดราตรีสวัสดิ์ก็ปิดทั้งคู่ อะไรทำนองนี้ครับผม แต่ว่าตัว
Okay.
Mi Bedside Lamp สองเนี่ยมันไม่สามารถไปเชื่อมต่อในแอป Aqara ไม่ได้นะครับ แบบที่ผมทำในคลิปที่แล้วของไอตัว Aqara เนี่ยข้างในเนี่ยไอตัวนี้มันสามารถเชื่อมได้ทั้งสองแอปเลย แต่ว่าไอตัวนี้มันก็จะต้องเป็นเชื่อม Mi Home กับตัว Apple HomeKit อย่างนี้ก็ได้เหมือนกันโอเคอันนี้ก็จะเป็นภายในแอปเบื้องต้นของเจ้าตัว Apple HomeKit กับ Mi Bed Lamp สอง ครับผม ใครที่ไม่อยากพลาด gadget ตัวอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเซ็นเซอร์หรือว่ามีอีกเยอะเลยไฟต่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาแต่งบ้านนี้ให้ลูกๆอยู่นะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกับกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาด gadget เจ๋งๆแบบนี้ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ